ค่ะพี่เต๋าคะก่อนอื่นเลยค่ะประเด็นแรงมากเลยสำหรับนางงามที่มีอักษรย่อออกมาค่ะพี่เต๋าพอทราบไหมคะเป็นใคร
เขาบอกนางงามอักษรย่อหวังอ่าอ่าอ่าชื่อดังหวังพึ่งน้ำบ่อหน้า
ค่ะ
พี่บอกเลยว่าในวงการน้ำเนี่ยมันมีหลายคนที่หวังพึ่งน้ำบ่อหน้า
ค่ะ
แต่ต้องต้องถามว่าน้ำอะไรน้ำไหน แต่ถ้าเกิดเป็นนางงามที่หลาย ๆ คนคิดเนี่ยพี่คิดว่าก็ตามกระแสข่าวที่ออกมาก็คือมีกระแสข่าวออกมานานแล้วว่าเขาฉีกสัญญากับต้นสังกัดค่ะ
แปลว่าพี่เต๋ารู้ใช่ไหมคะว่าเป็นใครอักษรย่อมาอีกนิดนึงได้ไหมคะบอกคุณลักษณะของน้องเขาก็ได้
เป็นคนสวย
นางงามก็ต้องสวยสิพี่เต๋า
เอ้าบางเวทีเขาประกวดผียังมีเลย นางงามก็ต้องสวยนะฮะ แล้วก็เอ่อก็ทุกคนรู้จักทั้งประเทศ
โดยส่วนตัวพี่เต๋าคิดว่าน้ำที่น้องเขาจะไปพึ่งอะค่ะคิดว่าเป็นน้ำอะไร
คือจริงๆแล้วเนี่ยน้องเขาเนี่ยก็ไปปลูกต้นรักกับสปอนเซอร์รายใหญ่ เป็นเจ้าของร้านเพชรทำเกี่ยวกับเพชรจิวเวลรี่ เป็นลูกชาย แต่ลูกชายเขาเนี่ยเป็นเด็กเลยอายุ ยี่สิบ กว่าเองนะฮะ แล้วก็คิดว่าเขาจะเอาตัวเองไปเป็นพรีเซนเตอร์ ซึ่งกูรูในวงการนางงามหลายท่านก็บอกว่าคงเป็นไปได้ยาก เพราะว่าคนเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเขาเอาคนมงใหญ่นะฮะ คนตุ๊บมาเขาไม่ให้
อ้าวแปลว่าน้องเขาไม่ได้แต่ตำแหน่งใหญ่ขนาดนั้น
น้องเขามีมงจากเมืองไทยเออแต่ว่าตำแหน่งระดับประเทศเนี่ยระดับโลกเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้
นะฮะ
น้องเขาตกอับขนาดนั้นเลยเหรอครับพี่
ไม่ได้ตกอับคือเขาไม่ได้เซ็นสัญญากับต้นสังกัดเขาเขาไม่เซ็นเลยแล้วเขาฉีกสัญญาตั้งแต่วันที่เขาได้มงแล้วเขาบอกแม่เขาบอกเลยว่าลูกเขาดังได้เพราะตัวด้วยด้วยตัวของเขาเองน้องเขามีมือถือสองเครื่องนะฮะสำหรับตัวเองแล้วก็สำหรับแฟนคลับแฟนคลับจะรักน้องเขามากเลยแต่ทีนี้เนี่ยหลายคนที่เขาไปร่วมงานกับน้องเนี่ยเขาก็บอกว่าแบะปากหมดเลยหรือบางคนเนี่ยซึ่งไม่เคยเมาส์ให้พี่เต๋าฟังเลยอย่างเพื่อนพี่เต๋าอยู่ในเว็บทีแพเชียนเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่าไม่ได้ไม่ไหวจริงๆ
อืมแปลว่าน้องเขานี่ตอนนี้คือค่อนข้างแบบอยากหาสปอนเซอร์มาเลี้ยงดูด้วยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่หักหาสปอนเซอร์มาเลี้ยงดูคืออยากได้งานพรีเซนเตอร์ได้งานพรีเซนเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์เครื่องเพชรแต่ทีนี้เนี่ยมีคนฝากไปถามเยอะบอกว่าจะได้ได้ยังไงในเมื่อตัวเองไม่ได้มงใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะจ้างตัวเองมันเป็นศูนย์ถ้าเขาจ้างเขาจ้างคนที่ชนะไม่ดีกว่าหรือเขาจะมาจ้างทำไมคนที่ไม่ได้มงใหญ่
อืมแล้วพี่คิดว่าข่าวเนี้ยค่ะที่จะออกไปวันเนี้ยคนเขาเริ่มจะรู้ไหมคะว่าเขาน้องเขาเป็นใครอะไรยังไง
คือเหลือแต่เอารูปหน้าน้องเขาขึ้นนะคะ <laughs> คนเขาเกือบรู้กันหมดแล้วว่าใครอะนะฮะแต่ว่าถ้าถามพี่เนี่ยพี่ก็ไม่เคยเจอน้องเขานางงามหลายคนในประเทศนี้พี่ก็ไม่เคยเจอตัวจริงบางคนก็บอกคนนี้นิสัยดีคนนี้นิสัยไม่ดีแต่สำหรับพี่เนี่ยพี่โชคดีไปเจอนางงามที่นิสัยดีมาเกือบหมด มีเพียงไม่กี่คนที่มันอาจจะแบบว่านอกลู่นอกทาง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังเป็นคนดีกับทุกคนเนี่ยแหละค่ะแต่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดเราอยากจะอยู่ในวงการนี้หากินในวงการนี้มันจะต้องมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กัน แล้วก็มีความกตัญญูกับผู้ใหญ่ด้วย ถ้าเราคิดว่าเราจะดังด้วยตัวของเราเอง ตัวของเราดังขายด้วยตัวของเราเองได้แล้ว พี่บอกเลยว่าอยู่ในวงการไม่ว่าจะวงการนางงามหรือวงการบันเทิงอยู่ไม่ได้ เพราะยังไงทุกวงการต้องมีผู้ใหญ่คอยผลักดันและก็สนับสนุนค่ะ
ค่ะแล้วน้องเขามี feel แบบเป็นนางงามยกขาบ้างไหมครับพี่
ไม่มีไม่มีค่ะคนนี้ไม่เคยยกขาค่ะไม่ใช่เป็น feel ยกขา ถ้าเป็น feel ยกขานี่ก็จะเป็นอีกอีกอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะ
ก็แปลว่ามีเหมือนกันในในสายงานนี้
ทุกเวทีทุกสายงานทุกวงการมีการยกขากันหมดค่ะไม่ตั้งแต่วงการนางงามวงการบันเทิงเราก็ทราบกันดีว่าใครยกขาบ้างทั้งหญิงและชาย
โดยส่วนตัวแล้วครับพี่เต๋าคิดถึงอ่ามีความคิดเห็นยังไงกับประเด็นนี้บ้างเนาะ
ก็มันเป็นเรื่องปกติอะนะพอได้ได้มงกุฎแล้วก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเองจะต้องดังถนนทุกเส้นก็จะวิ่งมาหาตัวเองแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถนนทุกเส้นเนี่ยมันก็ต้องมีคนสนับสนุนด้วยถ้าเราไปเนเน่คนสนับสนุนหรือไม่โอเคกับคนสนับสนุนคนเหล่านั้นก็ไม่เอาแล้วอายุของนางงามมันสั้นเดี๋ยวนี้ปีเดียวก็จบแล้วหลังจากประกวดเสร็จถ้าไม่ได้มงใหญ่ก็คือจบจบทุกคนพี่บอกเลยว่าช่วงแรกจะดังอยู่ก็ประมาณสามเดือนหลังจากนั้นก็จบ
โอเคค่ะ